จากสถานการณ์ที่ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนต่อการจัดตั้งรัฐบาลถึงแม้ทั้ง 8 พรรคการเมืองจะประสานเสียงยืนยันจับมือกันเหนียวแน่นภายใต้การนำของพรรคก้าวไกลต่อการรวมเสียงผลักดันพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ขณะนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้สนับสนุน 14 ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลกำลังถูกท้าทายด้วยสารพัดปัจจัยรอบทิศทางไม่ต่างจากความเคลื่อนไหวของพิธาเดินสายเปิดตัวกับภาคธุรกิจเพื่อส่งสัญญาณในเชิงสัญลักษณ์พร้อมเป็นผู้นำประเทศคนใหม่เพราะนาทีนี้เส้นทางสู่ดวงดาวของว่าที่นายกที่ชื่อพิธาก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายประเมินว่าเต็มไปด้วยโจทย์หินอย่างน้อย 4 ด่านประกอบด้วย 1. กรณีการถือหุ้นสื่อในบริษัท ITV จำกัดมหาชนโดยชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลอย่างมั่นใจแนวทางต่อสู้คดีแต่อีกมุมหนึ่งยังมีความพยายามหยิบยกคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาโดยเฉพาะกรณีของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่เคยถูกวินิจฉัยในกรณีถือหุ้นสื่อเช่นเดียวกันทำให้สถานการณ์ภายในพรรคก้าวไกลในกรณีการถือหุ้นสื่อของพิธาอาจต้องเตรียมแผน2รองรับหากมีกรณีที่ผลคำตัดสินออกมาไม่เป็นผลบวกกับพรรค 2. เกมชิงอำนาจจากความขัดแย้งในขั้วเดียวกันทั้งประเด็นแย่งตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยที่ต่างฝ่ายต่างยืนยันที่จะเสนอชื่อบุคคลชิงตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติถึงแม้ล่าสุดแกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคนจะออกมาปฏิเสธข้อเรียกร้องของ FC บางกลุ่มที่ขอให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวจัดตั้งรัฐบาลโดยยืนยันจับมือพรรคก้าวไกลและสนับสนุนพิธาเป็นนายกให้สำเร็จแต่ด้วยส่วนต่างตัวเลขสสที่ห่างกันเพียง 10 ที่นั่งก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงเกมต่อรองของสองพรรคในอนาคตที่อาจไม่จบเพียงเท่านี้ไม่ต่างจากสิ่งที่พรรคก้าวไกลต้องการเก้าอี้ประธานรัฐสภาจากคำยืนยันของสิริกัญญาตันสกุลเพื่อการันตีการผลักดันร่างกฎหมายสำคัญและการมีอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ 3. MOU ลับลวงพรางถึงแม้พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะลงนามไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมเพื่อประสานเสียงสนับสนุนพิธานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่ด้วยเทคนิคต่างๆที่ฝังอยู่ใน MOU ก็เป็นโอกาสให้มีการตีความเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของแต่ละพรรคในวันข้างหน้า 4. เกมเคี่ยวลากดินสภาสูง จากการที่พิธาจะได้รับเลือกเป็นนายกคนใหม่ต้องมีเสียงโหวตที่ 376 เสียงขึ้นไปแต่เวลานี้ 8 พรรคก็มีเสียงสสในมือ 312 เสียงทำให้ต้องหาเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้นอีก 64 เสียงโดยจำนวนนี้มีสวที่ประกาศสนับสนุนแล้ว 18 เสียงแต่ยังเหลืออีก 46 เสียงที่พรรคก้าวไกลต้องหามาสนับสนุนเพิ่มเติม แต่ท่าทีล่าสุดของฝั่งสวกลับมีความเคลื่อนไหวออกมาแบไตถึงสูตรเลือกนายกโดยเฉพาะสวสมชายเสียงหลายออกมาเปิดประเด็นว่านายกรัฐมนตรีอาจไม่ใช่คนของพรรคที่มีเสียงลำดับหนึ่งด้วยหรือไม่ไม่ต่างจากเสียงของสวสมชายแสวงการที่มองว่าเสียงโหวตของสวขณะนี้ยังต้องจับตาไปที่ 4 กลุ่มได้แก่ 1. กลุ่มที่รับพิจารณาว่าจะโหวตตามเสียงข้างมากซึ่งข้อเท็จจริงยังมีเวลาอีกประมาณ 2 เดือนทำให้ยังไม่สามารถเคลมได้ว่าสสกลุ่มนี้ตัดสินใจโหวตแคนดิเดตนายกคนใดคนหนึ่งไปแล้ว 2. กลุ่มที่มีเงื่อนไขไม่ต้องการให้แก้มาตรา 112 และรัฐธรรมนูญหมวด 1 และหมวด 2 3. กลุ่มสวที่ปิดสวิตช์ตัวเอง และ 4. กลุ่มสวส่วนใหญ่ที่อยู่ประมาณ 80% ซึ่งขณะนี้กำลังรอดูทิศทางโดยเฉพาะกำลังรอดูสัญญาณจากผู้คุมเกมตัวจริงและทั้งหมดเป็นการสะท้อนด่านหินระหว่างทางการจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลกับโอกาสที่จะผลักดันพิธาไปสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีท่ามกลางขวากหนามหลายด้านที่พรรคก้าวไกลต้องเผชิญนับจากนี้